สวัสดีครับ ไฮ่นาตำหนักเสือเฒ่า ผลผลิตชิ้นสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เฮาเกี่ยวแล้วมื้อนั้นผมบ่ได้รายงานนะครับ เนื่องจากว่ามันค่ำมันมืดนะครับเนี่ยก็ขอมารายงานมื้อนี้ก็แล้วกันนะ นี่มื้อนี้เหลือจากที่เฮาเอาไปแล้วครับเมื่อวานนี้101สอบนะครับ101 101มื้อนี้ก็เหลืออยู่17สอบนะครับ ตัวนี้ก็สิเอาไว้เป็นข้าวปลูกนะครับ ซึ่งพันธุ์ข้าวปลูกข้าวหอมมะลิในปีนี้เฮาซื้อใหม่นะครับ เป็นพันธุ์ที่ได้มาจากศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวของจังหวัดอุบลราชธานีนะเอามาหว่านนะ ซึ่งปีนี้ก็แล้งนะครับแล้งแล้วก็มันก็ถือว่าได้ผลผลิตก็พอสมควรอยู่ครับ สรุปแล้วก็117กระสอบเนี่ยครับกระสอบปุ๋ยเฮาเนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าข้าวงาม
ตากน้ำบ่
ตากนะครับ อันนี้ตากเรียบร้อยนะฮะตากเรียบร้อยครับบ่มีแนวเจือปนเลยอันนี้ผู้จัดการนาเพิ่นจัดการให้นะครับ